ล็ดลับที่จะทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นอีกระดับทำแบบนี้ครับ นั่นก็คือการสื่อสารกับตัวเอง และการสื่อสารกับตัวเองทำได้หลายแบบครับ และในวันนี้โอปป้าจะยกตัวอย่างหนึ่งวิธีให้กับคุณครับ ก็คือการถามคำถามกับตัวเองครับ การถามคำถามนะครับเป็นหนึ่งในเทคนิคของการ observer หรือสังเกตการตัวเอง แน่นอนถ้าคุณถามคำถามที่ถูก คุณจะได้รับคำตอบที่ถูกครับ ยกตัวอย่างเช่น อะไรที่ฉันทำได้มากขึ้นในตอนนี้ อะไรที่ฉันคิดอยู่ในตอนนี้ อะไรที่ฉันรู้สึกอยู่ในตอนนี้ หรืออะไรที่ติดอยู่ในใจฉันอยู่ตอนนี้ หรือสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ทำให้ฉันเข้าใกล้เป้าหมายหรือเปล่า สิ่งที่ฉันกำลังคิดอยู่เนี่ยทำให้ฉันเข้าใกล้เป้าหมายหรือเปล่า เห็นไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ละกัน สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ทำให้ฉันเข้าใกล้เป้าหมายหรือเปล่า แน่นอนครับ เมื่อคุณถามแบบนี้ yes or no ถ้ามันใช่ คุณก็ทำต่อไป ถ้ามันไม่ใช่ คุณต้องย้ายโฟกัสครับ เพราะฉะนั้นการเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นนะครับ มันมีหลายแบบ การฝึกคิด การฝึกเชื่อ การฝึกรู้สึก แต่เราจะใช้การฝึกถามคำถามนะครับ ซึ่งเป็นตัว basic ของ nlp และคุณสามารถทำได้ที่บ้านคุณและทุกๆที่ที่คุณต้องการ ถามว่าอะไร หรือนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งที่ฉันคิดมีประโยชน์กับฉันหรือเปล่า สิ่งที่ฉันกำลังพูดเนี่ยมันเป็นประโยชน์ไหม สิ่งที่ฉันกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ เช่นสมมติคุณอาจจะดราม่ากับชีวิต สิ่งที่ฉันกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้มันเป็นประโยชน์กับฉันจริงหรือเปล่า สิ่งที่ฉันกำลังต้องการตอนนี้มันใช่จริงๆหรือเปล่าในสิ่งที่ฉันต้องการ เห็นไหมครับ เมื่อคุณถามคำถามถูกมันจะได้คำตอบที่ถูกใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณถามว่าทำไมเรื่องเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมคนคนนี้เขาทิ้งฉัน ทำไมคนคนนี้เขาทำไม่ซื่อสัตย์กับฉัน ทำไมคนคนนี้โกงฉัน โกงธุรกิจฉัน เมื่อคุณถามแบบนี้นะครับ มันจะหาคำตอบแบบไม่สิ้นสุด สิ่งที่คุณต้องการจริงๆในชีวิตคือจุดสุดท้ายของคำตอบครับที่จะพาคุณไปข้างหน้าจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแบบมัวแต่ถามทำไมสิ่งนี้เกิดกับฉัน มันก็ไม่จบไม่จบไม่จบทำไมเขาไม่ติดต่อฉัน โอ้โหมันก็ไม่จบไม่จบ คุณจะค้นหาคำคำนั้นแบบคำตอบอยู่เรื่อยไปครับ มันไม่มีทางจบครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้คำตอบมันเป็นคำตอบเดียว และเป็นคำตอบที่มีคุณภาพอะไรนะครับ เป็นต้นเช่น อะไรจะทำให้ฉันเนี่ยเก่งขึ้นมากขึ้น อะไรจะทำให้ฉันปิดการขายได้มากขึ้น หรือทักษะอะไรที่ฉันต้องเรียนเพิ่มเพื่อทำให้ฉันสำเร็จมากขึ้น เห็นไหมครับ มีการถามคำถามอย่างถูกต้อง สิ่งที่ฉันคิดอยู่ทุกวันเนี่ยมันใช่หนทางที่ทำให้ฉันสำเร็จหรือเปล่า หรือเรื่องที่ฉันกำลังทำอยู่มันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จของฉันไหม เห็นไหมครับ ใครคิดว่าทำได้ครับ ในการถามคำถามกับตัวเอง ถ้าคุณทำสิ่งนี้อยู่เป็นประจำนะครับ คุณจะเริ่มเห็นว่าคุณต้องการและคุณชัดเจนอะไรกันแน่ ใครนะครับทำได้พิมพ์ทำได้มาเลยครับ และอยากให้คุณฝึกทำไปตลอดชีวิตของคุณเลยครับ นี่เป็นเทคนิคการสื่อสารกับตัวเองในแบบ nlp ที่โอป้าแบ่งปันให้กับคุณนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach nlp สวัสดีครับ